ดาวใช้หมัดได้อย่างเดียว อ่ะกอดกันไปทีนึง กอดกันนี่คือแยกเลยนะครับ
มนุษย์ต่างอ้าวเย็บซ้าย
แม่เย็บซ้ายมา มนุษย์ต่างดาวสีขาวเข้าไป
เตะไม่ได้นะเกรียนดาวนะเตะไม่ได้นะ แต่ป้องกันอาวุธได้
ป้องกันอาวุธได้เตะนี่คือฟาวล์หนึ่งนะครับถ้าพอถึงสามครั้งคือจะแพ้เลยนะครับผม
หกครั้ง
แต่เราก็นับคะแนนหมัดด้วยนะครับ ใช้หมัดได้เราก็นับคะแนนแต่หมัดนะครับ
ด้วยสัญชาตญาณนะครับอย่าเผลอเตะนะเกรียนดาวมึง
พูดหยอกๆกันก็อย่าเผลอแพ้ก็จับกันแล้วกันนะ
มนุษย์ต่างดาวหยอก หยอกทีหำนะครับ
เอาสามยกนะครับสามยกนะครับ ทางบ้านก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมพอคู่นี้พวกเราได้เริ่มขึ้นแล้วนะครับผมกับทาง ซุปเปอร์ฮีโร่เป็นอาทิตย์ครับผมวันนี้
สามยกนะครับสามยกนะครับ
มนุษย์ต่างดาวย่องย่องเข้าไปยังไง ยังไง
เสียงเชียร์ครับ
เสียงเชียร์
เสียงเชียร์สนั่นเวทีเดียว
มาจากพระรามสามนะครับผมวันนี้
โอ้โห นักมวย เกียนดาว เดินไปเกียนดาวมีมัด มาดูต่างดาว
มนุษย์ต่างดาวมี
เอายังไง ยกนะไอ้เกียนดาวอย่าเผลอเตะมันนะ ยกได้ยกได้
ยกได้บังได้ครับ ทางกรรมการก็ นับหมัดด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าใช้หมัดแต่ไม่ได้คะแนนนะครับ มนุษย์ต่างดาวเข้าไปสับอย่างนี้แม่มนุษย์ต่างดาวเดินเข้าไปสับศอกต้องโดนโดนเย็บซ้ายมาจากเกรียนดาว กรรมการแยกออกมาครับเข้ามากลางเวทีมามาสู้กัน
จุดจ้องกลางเวทีอยู่นะครับนี่มนุษย์ต่างดาวใช้ซ้ายแล้วหนึ่งดอก มนุษย์ต่างดาวขยับ แต่อย่าเผลอเตะนะเกรียนดาวอย่าเผลอเตะนะ
ยกบังได้ครับผมเกรียนดาวครับ หมัดยกของเกรียนดาวมา ยังบล็อกหมัดเกรียนดาวได้ ยังบล็อกหมัดได้นะครับ ยกบังได้ แม่มนุษย์ต่างดาวเดิน โดนหมัดยก อ่ะมาสู้กันต่อครับผมวันนี้ ระหว่างมนุษย์ต่างดาวกับเกรียนดาว ใครจะขึ้นไปสู่ดาวได้
โดนสับประกอบอีกทีหนึ่งนะครับ
นักแสดงโดนเย็บซ้ายของทางมนุษย์ต่างดาวนะครับตบขวาด้วยนี้ มนุษย์ต่างดาวยังยิ้มนะครับผมแม่นักมวยทั้งสองท่านนี่อารมณ์ดีสักเหลือเกิน หมดยกที่หนึ่งครับผมขอเสียงทีมงานหน่อยเลย